สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับผมพามาชมการตั้งเสานะครับ นะก็จะมีการ ตอกผังครับซึ่งเป็นผังเดิมนะ โดยใช้เหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องโดยโดยรอบนะ โดยรอบพื้นที่ที่เราจะตั้งเสานะครับนะ หลังจากนั้นก็จะมีการ ดึงเชือกครับผมนะ ดูครับจะมีการดึงเชือกนะ ดึงเชือกตัวนี้ครับตรงนี้เป็นเชือก สำหรับดึงเป็นเชือกผังนะครับเชือกผัง นะครับแล้วก็จะมีการวัดระยะของแต่ละเส้นเชือกนะครับผมนะ แต่ละล็อกแต่ละล็อกนะให้พอดี ตามแบบนะครับตัวนี้นะ หลังจากนั้นก็จะมีการ เทลีนครับเห็นไหมครับเทลีนถึงก้นหลุมนะ การเทลีนก็คือว่าจะวัดจาก แนวเชือกนี้ครับลงไปตรงอ่า ตรงพื้นที่เราจะเทครับให้พอให้เท่ากันทุกทุกหลุมนะตัวนี้ครับผม หลังจากนั้นก็จะมีการยกเสามาวางนะแบบมาวาง ตรงที่เราเทลีนนะนะครับผมนะ ก็จะให้เสาอยู่ใน เหลี่ยมเชือกเห็นไหมครับเหลี่ยมเชือกนะทุกทุกทุกเสาเลยครับตัวนี้นี่เสาตัวนี้เห็นไหมครับดูนะ ครับ แล้วเสาทุกต้นถ้าจะตั้งอยู่ในเหลี่ยมเชือกนะเห็นไหมครับวางนะ หลังจากวางเข้าเหลี่ยมเชือกแล้วก็จะมีการตั้งดิ่งครับผม ตั้งดิ่งตรงหัวเสานะครับตั้งดิ่งลงมาให้เสาอยู่ในแนวดิ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการตอกไม้ก็เห็นไหมตอกไม้เพื่อที่จะยึด ให้เสาอยู่ในตำแหน่งนะอยู่นิ่งๆครับผมก่อนที่เราจะทำการเทปูนกบตีนเสาอีกทีนะครับตัวนี้นะ นะครับ อ่าคุณผู้ชมครับสำหรับการตอกไม้ ค้ำเสานะครับก็จะมีการใช้ไม้เสียบเข้าไปในรูนี่ครับเนี่ยรูนี่เห็นไหมครับตอกเข้าไปในรูนะเพื่อที่จะเอาไม้ตั้งแล้วก็ใช้ตะปูตอกเข้าไปในรูตรงนี้นะครับผมนะคือจะไม่ตอกตรงตรงเสาจะทำให้เสาแตกได้ก็คือจะใช้ไม้เป็นไม้เหลาแหลมๆครับตอกเข้าไปอัดเข้าไปแล้วเป็นเป็น ที่เพื่อที่จะอ่าเอาไม้ยึดครับผมเนี่ยนี่ดูด้านนี้นะครับตรงนี้ นะครับ ดูนะจะมีการตอกไม้ลงไปแล้วก็จะจะตอกตะปูเข้าไปในรูรูที่เราตอกไม้ไว้นะครับเพื่อที่จะยึดยึดเสานะครับตัวนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือจะตอกไม้ด้านนี้เลยครับตอกเพื่อยึดยึดเสาไว้นะตัวนี้ครับผมให้เสาอยู่นิ่งๆนะตัวนี้ครับ ก่อนที่จะทำการเทปูน ตรงตีนเสานะครับตัวนี้นะนะครับ สำหรับเสาทุกต้นนะครับก็จะมีการดึงแนวเชือกใช่ไหมครับตั้งอยู่ตรงตรงกลางกระบะพอดีนะครับตัวนี้ ก็คือว่าการตั้งแนวเชือกก็คือจะได้รู้ว่าเหลี่ยมเสาจะได้หันไปทางทิศทางเดียวกันด้วยนะครับตัวนี้เหลี่ยมเสาไปทางทิศทางเดียวกันแล้วก็เสาอยู่ในตำแหน่งระยะที่พอดีที่เราวัดไว้ก็คือในแนวเชือกตัวนี้ครับตัวนี้นะ นะครับนะก็คือได้สองอย่างคือได้ อ่า เหลี่ยมเสาจะต้องไปทุกๆเหลี่ยมด้านเดียวกันหมดนะตัวนี้ครับผมนะพอเวลาวางวางขึ้นหลังคาอะไรจะได้สะดวกครับตรงนี้ เหล็กจะได้แนบกับเสาพอดีนะตัวนี้ทุกทุกเสานะตัวนี้ครับผมเนี่ย แล้วก็อยู่ในตำแหน่งด้วยนะครับให้เสาอยู่ในตำแหน่งครับก็คือว่าจะ อยู่ในแนวเดียวกันของเสาทุกต้นนะครับตัวนี้นะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีการผสมปูนแดงครับหนึ่งลูกครับกับทรายครับผสมปูนกับทรายให้เข้ากันก่อนแล้วก็ถึงจะมีการเติมหินเข้าไปครับผมนะผสมกันนะครับเพื่อที่จะมาเทตรงตีนเสานะครับเพื่อรัดรัดตีนเสานะครับรัดตีนเสานี้ไว้นะทุกต้นนะครับทุกต้นที่เราได้ตั้งดิ่งแล้วก็ตั้งแนวไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะผมนะทุกต้นเลยนะครับ นะ อ่าท่านผู้ชมครับผังนี้จะไม่มีการดึงออกก่อนนะครับจนกว่าจะมีการเทรัดตีนเสานะครับตัวนี้นะ ก็คือจะมีการตอกผังไว้ไว้อย่างนี้ครับผมแล้วก็จะมีการดึงเชือก เป็นกากบากไว้แล้วก็ตั้งให้เสาชิดกับแนวแนวตรงกากบากของของแนวเชือกนะตัวนี้นะนี่ก็ดูครับเนี่ย นี่ครับนี่นะ แล้วก็จะมีการเทอ่ากลบตีนเสานะครับนะก่อนเทกลบตีนเสาก็จะมีการรื้อดินที่ตกไปในนี้ออกมาก่อนนะครับตัวนี้นะเพื่อให้ ความเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะตัวนี้นะครับผมนะนะครับจะมีการฉีดน้ำก่อนนะครับฉีดน้ำถึงจะเทปูนนะครับตัวนี้นะ อ่าตอนนี้ก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะเริ่มทำการอ่าเท ลงไปที่ตีนเสานะครับตัวนี้นะ ค่อยๆลำเลียงลงไปครับทีละถังสองถังนะ อ่าดูนะครับ เป็นแนวเป๊ะเลยครับเห็นไหมครับแนวเสานะ เนื่องจากว่ามีการดึงเชือกผังไว้นะครับ เชือกผังนะดูครับดูนะ
ผมก็ว่า มันไม่มีแล้วประตูมันอยู่ในนู้น
เป๊ะนะเห็นไหมครับทุกแนวเนี้ย
เฮ้ยประตู ประตูพี่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านนู่นอะไรนู่น
ตรงนี้ไง
สาม
ประตูอยู่ตรงนี้นี่
สี่สิบสองต้นนะ
ตั้งเสาเพื่อติดประตูแล้วนี่ ไม่งั้นประตูมันจะติดกับอะไรอะประตูไปใส่ข้างในนู้นมันก็ลึก
เสาทั้งหมดสิบสองต้นนะครับตอนนี้ เนื้อที่ประมาณเจ็ดสิบตารางวานะ นะครับ ก็